สาระความรู้ดีๆ หนึ่ง นาทีกับ I-fidus สำหรับสาระความรู้ดีๆกับ I-fidus ในวันนี้นะครับ เราจะไปแนะนำในเรื่องของ Swing Zone กัน จะเห็นว่าในระบบพี่เลี้ยงนะครับ I-fidus Mentor จะบอกได้ในเรื่องของ Swing Zone ที่เป็น Discount Equilibrium และ Premium Zone นะครับ Discount Zone คืออะไร คือโซน Swing Low ก่อนหน้า Equilibrium คือ กึ่งกลางของสวิงที่มักจะเกิดชุดของ Order Block หรือ Continue Pattern หรือ Baseline ขึ้นนะครับ ในขณะที่ Premium Zone คือโซนนะครับที่เป็น Swing High ก่อนหน้านั่นเอง ทีนี้ในกรณีที่ราคาปรับตัวลงมากรณีแบบนี้นะครับ ราคาไม่สามารถเบรกผ่านตัว Equilibrium ได้ ราคาก็จะวิ่งลงไป เพื่อทดสอบนะครับ Discount Zone นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูด้วยกันนะครับ จากเหตุการณ์เมื่อวานเลยว่าทำไม สองสี่สองสาม ของเราจึงมีนัยสำคัญนะครับ จะสังเกตว่าบริเวณ สองสี่สองสาม เนี่ยเป็นชุดของ Equilibrium ใช่ไหม ทันทีที่ราคา Breakout สองสี่สองสาม สำเร็จครับ ราคาก็ปรับตัวลงมา แล้วเกิดเป็นราคาณปัจจุบันที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลย จะสังเกตว่าทันทีที่เกิดนะครับสวิงใหม่นะครับ ทันทีที่เกิดสวิงใหม่ ระบบพี่เลี้ยงนะครับ หรือ I-fidus Mentor เองก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ชุดของ Discount Zone ปรับขึ้นมาเป็นลักษณะของการทำสวิงยก low นั่นเอง ซึ่งจากชุดนี้เราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจาก Demand เดิมมาเป็นชุด Demand เอ้ย Discount เดิมมาเป็น Discount ใหม่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจากการเห็นสวิงแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้ทุกคนนะสามารถที่จะพิจารณารูปแบบของการซื้อขายแบบได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จากการที่เราสามารถมองกรอบของสวิงได้ว่า Discount Zone ของเรามีการยกตัวขึ้นหรือเปล่า